สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้ว คลิปนี้ก็สิพาไปเบิ่งควายน้อยอาบน้ำตอนแลงค่ะ สิพาควายน้อยไปลงน้ำอยู่ห้วยจ้า ควายน้อยเฮาก็มีแค่สามตัวเด้อจ้า แบบเป็นมือใหม่ค่ะ เพิ่งหัดเลี้ยง แม่แม่นี่ก็สิเป็นแม่เก้าเจริญ ส่วนลูกสาวนี่สิเป็น ลูกสาวเพชรลำโขงจ้ากับเบิ่มจูเนียร์ ตอนแลงนี่อากาศดีจ้า บ่ร้อนปานใดก็สิมีลมพัดเย็นเย็นจักหน่อย ก็สิไปเอาไปลงอาบน้ำห้วยเด้อจ้ามื้อนี้น้ำห้วยน้ำหลายหลายพี่น้อง พี่น้องจะเบิ่ง อีขี้มึน ลงน้ำก่อนเอื้อยก่อนแม่อีกเบิ่ง มึนแรงบ่ เขาเอิ้นว่าดุดันแบบไม่เกรงใจใคร มึนแรงหลายพี่น้องอีน้อยๆนี่ อาบน้ำตอนแลงก็เย็นสำบายตัวของควายจ้า ทางทางคอกของเรานี่สิอาบน้ำสามเวลายามมื้อเช้า ประมาณสองโมงก็รอบหนึ่ง ยามมื้อเที่ยงก็รอบหนึ่งจ้า ยามมื้อแลงก็ประมาณสี่โมงครึ่งก็พาควายน้อยมาเล่นน้ำผ่อนคลาย มาอาบน้ำก่อนเข้าคอกจ้า นี่ล่ะที่เขาเอิ้นว่า ความสุขของคนเลี้ยงควายก็ประมาณนี้ล่ะจ้า มื้อนี้ก็ขอขอบคุณ แฟนเพจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อจ้า